อาจารย์โอลาน,น้อยชอยประธานโครงการบทเพลงเชิดถูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผู้ประพันธ์บทเพลงถแถลงข่าวการจัดทำมิวสิกวิดีโอบทเพลงกษัตร,ริย์ราชบัลลังก์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ปลูกฝังความรักชาติศาสนา,ศาพระมหากษัตริย์และเสริมสร้างความภาคภูมิใจในสถาบันหลักของชาติผ่านงานศิลปะวัฒนธรรมและบทเพลงอันทรงคุณค่า การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอจะมีขึ้นในวันที่25ตุลาคมนี้ณหอประชุมกองทัพเรือโดยมีบุคลากร,กรกว่า350คนเข้าร่วมพร้อมการสนับสนุนงบประมาณ1ล้านบาทจากดร์านิดาทรงศรีรองประธานโครงการและความร่วมมือจากกองทัพเรือและหลายภาคส่วนก็ด้วยความระลึกนึกถึงบุญคุณของพระมห มางกษัตริย์ที่กอบกู้แผ่นดินไว้ตั้งแต่พระนเรศวรพระเจ้าตากสินจนกระทั่งทุกๆพระองค์มาก็เลยจัดทําเพลงกษัตริย์ราชบัลลังก์ขึ้นมาชื่อเพลงก็บอกแล้วว่ากษัตริย์ราชบัลลังก์ในเนื้อหาจะบอกถึงความที่พระองค์ท่านได้กอบกู้แผ่นดินไว้ได้ทาศึกอะไรไว้จนสามารถมาถึงทุกวันนี้ความหมายของตัวบทเพลงก็อย่างที่บอกให้ทราบเมื่อกี้นี้แล้วว่า เป็นบทเพลงหนึ่งในโครงการคือเชิดชูพระมหากษัตริย์3 4สพระองค์ในเนื้อหาของเพลงจะบอกถึงความเก่งก้าของพระมหากษัตริย์บอกถึงความเก่งก้าของวิรัสตรีบอกถึงความศรีวิไลของแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละราชวงศ์ตั้งแต่ราชวงศ์สุขโขทัยมาจนถึงราชวงศ์จักรี บทเพลงกระสัดร,รัชบัลลัง์ถ่ายทอดพระปิชาสามารถพระมหากรุณาธิคุณและความเสียสละของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์อันเป็นการปลุกจิตสำนึกแห่งความจงรักภักดีและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย